นะนะอยู่เฉยนะ อิจฉาเด็กเยอะนะลูก ต้นน้ำเฮ่เนี่ย อ้าวหนึ่งเย่ เนี่ยหนึ่งสองสามไป ถ้าถ้าถ้าอารมณ์อย่างเงี้ยเจ็บไหม เงี้ย แล้วต้นน้ำตกเจ็บไหม เจ็บอ่ะรู้ได้ไงเจ็บมันเป็นปูนนะ
ไม่ครับหนักกว่าเดิมอีกฮะ
ธรรมดานะต้นน้ำไม่ต้องนั่งลงนะในขายืนธรรมดานะหนึ่งสองสาม อย่าอย่าวิ่งอย่าวิ่ง
ยักษ์หนีแล้ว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 
หนึ่งสองสาม
เก่งอยู่แล้ว
ในเนื้อเจ้าสามารถไล่เจ้าเงาะตนนั้นไปได้
เฮ้ยจะบ้า
งอ
ไอ้เจ้ายักษ์ตนนั้น
เจ้ายักษ์
อะไรอันละ
หนึ่ง หนึ่ง สองสาม
เอาล่ะเมื่อเจ้าสามารถไล่เจ้ายักษ์ตนนั้นไปได้
เราจะยอมให้เจ้าอยู่ในวังตามสัญญา
เราจะยอมให้เจ้าอยู่ในวังตามสัญญา
แต่มีข้อแม้ว่า
แต่มีข้อแม้ว่า
เอาเอาให้มันเจ้าเล่ห์เลยแต่มีข้อแม้ว่าหนึ่งสองสาม
แต่มีข้อแม้ว่า
กลับบ้านไปไม่มีเสียง
ตามมองนู่นมองพระราชา
นั่น นั่นไงว่าและ
เอ้ยเอาแบบนี้สองสาม
นั่นไงว่าและ
เฮ้ยอย่ามองกล้อง กล้องไปเปลี่ยนชุด
เย้ได้เปลี่ยนชุดเป็นคนแล้ว แต่อะไรจะรู้เนี่ยว่าเราใส่ซ้ำเนี่ย เป็นไรเนี่ย
ไหนดูสิหล่อไหม โอ้น้องแปลงร่างหล่อไหมคะ
พี่ไง โตยิงเลยชุดอ่ะกดชุดเลย
ทำไมอ่ะ
ศิลปิน เอา
เอา
อะไรเนี่ยเย้ โตฟังเดี๋ยวเพื่อนเรา
จานกู
เฮ้ยไม่เข้าไม่เข้า บอกแล้วไม่เข้าไม่เชื่อพี่ ยิงเลยโตยิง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 ประตูอะไรออกนอกงั้นเดี๋ยวก็โดนคนโดนยิงหรอก นี่โดนแย่งโดนแย่งแน่โดนแย่งแน่อย่างเงี้ย
เย่งอะไรล็อกล็อกเลย
เนี่ยโตโก ทำไมต้องใส่วิกอ่ะ
อ้าวมันยังเป็นเงาะอยู่
แต่คนธรรมดาไม่ได้เหรอ
ก็นี่แหละคนธรรมดาแต่เป็นเงาะอยู่มาเร็วเอากระบองมา
ง้อหิวง้อหิว
เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่คนธรรมดาอันนี้เขาเรียกว่าเทวดาไงบ้างเราดูดีหรือยังห้าบาท
ดูเป็นคนขึ้นเยอะเลยพระเจ้าค่ะ ของซ้ำ
โอ้โหดูแลเป็นคนเออดูแล
แลแลดูเป็นคน
แลดูเป็นคน
ดูแล
หนึ่งสองสาม
โอ้โหแลดูเป็นคนขึ้นเยอะเลยพระเจ้าค่ะ แต่ราชบุตรเขยต้องเรียนรู้ประเพณีในวังนะพระเจ้าค่ะ อย่าเพิ่งมีลูกใจเย็น
ต้นน้ำ
รอปั่นพร้อมกันก็ไม่ได้เสวยแบบธรรมดานะพระเจ้าค่ะ
อันดับแรกเราต้องปอกเปลือกแต่เราจะไม่ใช้มือนะพระเจ้าค่ะหนึ่งสองสาม
อันดับแรกเราต้องปอกเปลือกแต่เราจะไม่ใช้มือนะพระเจ้าค่ะ
อ้าวไม่ใช้มือแล้วจะใช้อะไรล่ะท่านอมาตย์หนึ่งมองท่านอมาตย์ หนึ่งสองสาม
เอาไม่ใช้มือใช้อะไรอ่ะถ้าละหมาด
หนึ่งสองสาม
เอาถ้าถ้าไม่ใช้มือเราจะได้
เห็นไหมเห็นไหม
ก็จำคำอาได้อ่ะ
ไม่ใช้มือแล้วจะใช้อะไร
อ้าวถ้าไม่ใช้มือแล้วจะใช้อะไรล่ะคะล่ะท่านอมาตย์หนึ่งสองสาม
ถ้าไม่ใช้มือเราจะใช้อะไรอ่ะถ้าละหมาด
เราก็จะใช้ปากก่อนนะ
เราก็ใช้ปากดิพะยะค่ะ
ฮะ
เดี๋ยวสิอ้าวทางนี้เลยนะ
อันดับแรกเราต้องแบ่งกล้วยเป็นสองท่อนก่อนพะยะค่ะ แบบนี้
อ่าตามหนู พอเราได้พอเราได้เราได้กล้วยสองท่อนแล้วนะพระเจ้าค่ะก่อนเสวยเราต้องบดให้มันเคี้ยวง่ายๆก่อน
บดกล้วย อันนี้
ไม่ไม่เอาอันนี้ เออบดด้วยจักรแล้
จะมองเห็นไหมเนี่ย
อ๋ออ๋อ
อ่าอันดับสอง
สอง หนึ่งสองสาม
แค่นี้เราก็ได้กล้วยบดแล้วพะยะค่ะ
แค่นี้เราก็ได้กล้วยบดพร้อมเสวยแล้วพระเจ้าค่ะเออหนึ่งสองเอาใหม่เอาใหม่ยัดเข้าไปใหม่หนึ่งสองสาม
แค่นี้เราก็ได้กล้วยบดพร้อมเสวยแล้วพะยะค่ะ
อ่ะ อ่ะ
ครับ และไม่เป็นไรใช่ไหม
เริ่มไม่เป็นไรลูกหนึ่งสอง สาม อ่ะอย่าทำไปเรื่อยทำไปเรื่อยทำไปเรื่อยอย่างนี้แหละดีแล้วหนึ่งอย่ามองกล้องอย่ามองกล้องมองจักรแล้ตัวเองไว้ หนึ่ง สองสาม
เราได้กล้วยหมดแล้วท่านบาท อย่าหล่นด้วย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวอยู่เฉยๆช่างมันช่างมันกดจริงเนาะง่ายไหมเอาไปทำกินที่บ้านได้นะอยู่เฉยอยู่เฉย
โอ้โหใช่จังเลย
หนึ่งสองสาม เออเอางี้ดีกว่าเมื่อได้แล้วเราก็จะมาแลกกันเสวยพระเจ้าค่ะ หนึ่ง
เย้
สองสาม
ดีจังเลยที่เราได้แลกกันเสวยนะ ดวงผม
หืม แม่มันขึ้นจริงๆอร่อยไหมพะยะค่ะ อร่อยไหม
โอเค เอาฉากนี้เฮ้ยไม่คายไม่คาย
เฮ้ย น้ำบดยังไม่ได้บดจริงเลยนะ
บทอะไรอ่ะ
ต้นน้ำบดจริง
บทกล้วยบทกล้วยให้นบดกิน
โอ้โห
จัดการแล้ว เอ๊ะเอ๊ะตรงเนี้ยเขาไม่ได้ทาทาเฉพาะช่วงแขนแต่ตรงเนี้ยเขาไม่ได้ทา ลืมทาครับ ทาอะไร
แลกกันกินใหม่เลยไหม
ไม่เอา
ขั้นตอนนี้พระราชบุตรเขยต้องฝึกนั่งสมาธินะพะยะค่ะ
เอานั่งดีๆแล้ว
อะไรเหรออา
เสื้อผ้าเสื้อผ้าเขาบอกเสื้อผ้า โทรเดี๋ยวซักแล้วส่งอีเมลมาให้ เชื่อแล้วก็เดินไปเลย
เมมเอสอีเมลเหรอ
อีเมลอีเมล หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวฉันก็ส่ง อี เอ็ม เอส มาให้
โทรเชื่อเออนี่ก็ได้หนึ่ง
ใช่
เออหนึ่งสองสาม
ใช่เดี๋ยวซักแล้วส่ง อี เอ็ม เอส มาให้ ต่ออย่าขยงเหรอ
ตอนพลิกเลยก็ได้
เงาะกระสังทองบ๊ายบายหน่อย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
มาอาวุธ
อ่ะให้อาวุธให้อาวุธ
เอาโท นี่
อ่ะ
ไม่จับคู่กัน
เฮ้ยระวังโดนรถเขานะระวังโดนรถเขาระวังโดนรถเขา
ใช่ เราต้องจับคู่กัน
สิงโตใหญ่ดีกว่า จับคู่กัน คู่กัน
โตเป็นไร
หอมหนึ่งสองสาม เจ้าเงาะลุกขึ้นกระโดด
รถติมาแล้ว
เจ้าเงาะกระโดดหนึ่งเดี๋ยวหนึ่งสองสามกระโดด กระโดดขึ้นบนโต๊ะแล้วหันตูดใส่พระราชาพระราชาห้ามเอาออกนะไม่งั้นถ่ายใหม่หนึ่งนั่งใหม่ หลับตา หนึ่งทำแก้มป่องสิหนึ่งสองสามกระโดด เฮ้ย นุชเอาเก้าอี้นุชนั่ง
เก้าอี้นี้ไม่ได้โต๊ะ
แล้วมันจะห่อไม่ได้ไงกระโดดขึ้นบนนี้เสร็จหันหลังโดนต้องให้โดนลูก
ถ้าไม่โดน
หนึ่ง
แล้วผมกั้นหายใจ
เออกั้นหายใจไว้หนึ่งเอาไม้หอม
เชียร์อย่าแปรงฟันนะ
หลับตา แก้มป่องหนึ่งสองสาม กระโดด ดันตูดไปพระราชาหอม
แค่สูตร
ไม่ได้กินอะไรเลยโชคดีไป
ไปไปกินเถอะ